สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆแล้วก็หนูๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามา ชม Crisis S ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวติ๊กเข้าไปเล่นก่อนนะครับ เรายังคงอยู่ที่เซิร์ฟ Southeast Asia หนึ่งหนึ่งศูนย์ เหมือนเดิม แต่ว่า เราวาง เราเอาของไปวางขายในตลาดมาสองวันแล้ว ไม่มีใครซื้อเลยเซิร์ฟนี้สงสัย จะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟซะมั้งของขายไม่ดีเลยเนี่ย การค้า เงียบเหงาอ่ะ นะครับ เราเข้ามาใน Crisis S ของเราในคลิปนี้นะครับ เข้าเจออะไรเนี่ย การต่อสู้อย่างยุติธรรมชวนเราเข้าไปต่อสู้ใน น่าจะเป็นอะไรเอ่ยนะจัดอันดับนะครับ ยังคงไม่ต้องเข้าไปเนาะ เพราะว่าของเราเนี่ย เราก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่เลย อ่าตอนนี้ เลเวลขึ้นมาถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มี อ่า อี เอ็กซ์ พี รออยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอที่จะขึ้นเป็น สองร้อย เวล สองร้อยห้าสิบแปด ครับ ก็ ก็รออยู่นะครับ ทีนี้ วันนี้ จะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆ แล้วก็ หนูๆน้องๆเนี่ย ไปชม การ ลุยปั๊มเวล โดยให้ให้เกมเนี่ย มันมัน run แบบ auto คือใช้ bot เนี่ย นะครับ เล่นไปตาม quest เลยนะครับ เล่นไปตาม quest แล้วให้ bot มันลุยทำ quest ไป เราลองดูที่ว่าในเวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีเนี่ย เราจะ ได้ เวลขึ้นมาสักเท่าไหร่แต่ยิ่งเวลสูงยิ่งช้านะ นะครับ เวลสูงยิ่งช้าเอาลองเลยแล้วกัน นะครับ อ่านที่อันบนนะครับ อันนี้นะ นี่นะครับ อ่าพัฒนาเลเวลให้ถึงสองร้อยหกสิบโดยเร็ว อ่าเขาการันตีไว้ว่าอย่างนั้นเราติ๊กเลยไปเลย quest ประจำวันแต่อีกทีหนึ่ง นะครับมีอะไรเอ่ย กิจวัตรอ่ารับรางวัลก่อน รับรางวัลเสร็จเรียบร้อยถอยหลังออกไป ลองเอาไปแล้วลุย อะ ติดอะไรอ่ะ ติดอะไรเอ่ยติดอะไรเอ่ย เข้าไปหุบเขาราชามังกรเอาไปได้อ้าวถ้างั้นเขาชวนให้ไปหุบเขาราชามังกรเราไปก่อนแล้วกัน อืม ตอนนี้เล่นเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วนะครับนี่เล่นตามเนื้อเรื่องแล้วนะ quest ของเขาพามาตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาที นะครับเวลา อ่านี่นะ เวลาอยู่ตามนี้นะครับ เราดูเวลาได้ในนี้เลย เพราะว่าเกมเขาไปไปดึงเวลาจากโทรศัพท์มาวางไว้ตรงนี้ให้เราดู เราจะได้ไม่ไม่หลงเวลาบางบางครั้งหนูๆน้องๆอาจจะตั้งเวลาไว้ว่าเออเล่นสักชั่วโมงเดียวนะ เราก็มาดูตรงนี้ อันนี้เราจะให้คลิปนี้อยู่ที่ประมาณสิบห้านาที ก็อาจจะ อาจจะมีบวกบ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีบวกบ้างเล็กน้อยก็เอาให้อยู่ประมาณนั้นนะแนวแนวนั้นนะแต่ไม่ให้ไม่อยากให้เยอะเกินไป ยกเว้นว่า เกมมันติดพันน่ะ ถ้าเกมมันติดพันก็อาจจะปล่อยเลยไปหน่อย นะครับ สิบห้านาทีนี่ก็ไป อ่านี่มัน ก็อีกหกนาทีสามทุ่ม แล้วประมาณสามทุ่มสิบห้า อยู่ในช่วงนั้นนะครับ ประมาณสามทุ่มสิบห้าลองดู เนี่ยครับ เราปล่อยให้ ให้เกมเนี่ย bot หรือ auto ไปเลย ตาม quest ตามเนื้อเรื่องของเขา แล้วเราดูนะครับว่า อ๋อแต่ตอนนี้พอเราเข้ามาในใน ในในกิจกรรม ตรงนี้ในในเขาเรียกอะไรใน dungeon เนี่ย ใน dungeon เนี่ย ตัวเลขเวลมันจะยังไม่ขึ้นให้เห็นนะ ก็ลองสังเกตตรงนี้แล้วกัน ลองสังเกตตัวเลขตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี่มันหกสิบกว่าใช่ไหมนี่มันแปดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดนะ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะขึ้นไปอีกหนึ่งเวลละ แต่ว่าสังเกตว่ามันขึ้นช้าหน่อยนะเนี่ยแปดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเนี่ยยืนอยู่เนี่ย ยังไม่ค่อยขึ้นเลย นะเพราะว่าเลเวลสูงไง แล้วก็สังเกตได้เวลา เวลาที่อยู่ใน dungeon เนี่ยจะมีเวลาเหลืออีกจำนี้ นะฮะ เวลาเหลืออีกแค่แปดนาที นะแปดนาทีก็จะจบกิจกรรมใน dungeon แล้วเวลาจะลดลงเรื่อยๆ เอาแล้ว เอาแล้วเจอบอสแล้ว เจอบอสแล้วเจ้ามังกร เจ้ามังกรเขียวปีกน้ำเงิน เฮ้ยแกบังอาจนะ บังอาจที่จะมาต่อกรกับจาเซีย สาวน้อยผู้พิชิตของเรา น้อยแน่เจ้ามังกรร้าย คิดหรือว่าเจ้าจะทำอะไรเราได้ อ๋อเลเวลเจ้าสองร้อยห้าสิบต่ำกว่าเรานิดหน่อยเราสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะ เพราะฉะนั้นเจ้ามังกรอย่าหวัง อย่าหวังอย่าหวัง ว่าจะจัดการกับข้าได้ ดูสิเนี่ย เจ้ายังไม่สามารถทำให้พลังของข้าได้ลดลงไปสักเท่าไหร่เลยเจ้ามังกร นะครับโหเจ้ามังกรนี่ ใหญ่โตน่ากลัวนะอ้าว เราลืมปรับมุมมองที่เราชอบ ก็คือ มุมมองพื้นดิน อ่าประมาณนี้ อ่าประมาณนี้ครับ มุมมองพื้นดินเนี่ยจะทำให้เรา เราเห็นเหมือนสภาพ ใกล้เคียงความจริงมากที่สุด นะว่าตัวเราเนี่ยเทียบกับเจ้ามังกรเนี่ยดูที่เจ้ามังกรเนี่ยสูงกว่าเรา น่าจะถึงแปดเท่าอ่ะ สูงกว่าจาเซียตัวละครของเราเนี่ยประมาณแปดเท่าเลย ไหวไหมเหลือกี่หลอดแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือสามสิบหลอดยี่สิบเก้าหลอดแล้วเจ้ามังกร เหลือเวลาอีกหกนาทีเจ้าจะยืนอยู่ได้ถึงหกนาทีหรือไม่ เจ้ามังกรปีกฟ้าปีกน้ำเงิน เจ้ามังกรอกเขียว ดวงชะตาของเจ้าถึงฆาตแล้ว นะครับลองดูฮะ โอ้โหมัน มันมันดูแล้วมันอลังการมันมันได้ใจอะนะเนี่ย มันได้ใจเลยนะ นะครับ เราก็หมุน ลากเข้าไปดู อ่าได้รับรางวัลแล้ว อ่าชนะแล้วไม่ยังไม่ครบเวลาเลยอ่ะก่อนก่อนเวลาบอกแล้วเจ้ามังกรจะเสร็จเราก่อนเวลา นะครับเสร็จแล้วเราก็ติ๊กออกก็ออกจาก ออกจากดันเจียนเรียบร้อย นะครับ ออกจากดันเจียนเนี่ย นี่ปัญหาใหญ่สำคัญก็คือเนี่ยเป้เรามันคอยจะเต็มบ่อยๆครับเราก็ต้องเข้ามาเนี่ยมาจัดตรงนี้นะครับ พอเป้เต็มต้องมาคลิกจัดตรงเนี้ย จัดของในคลังไอ้ที่มันเป็นชิ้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 นน่ะ เนี่ยเนี่ยลองเลื่อนไปทางทางขวานะครับ นี่มันเต็มเนี่ย เห็นไหมฮะ มันเต็มเนี่ย นี่ขนาดเราเพิ่มไปแล้วนะเพิ่มไปห้าช่องแล้วนะ ลงไหม โอ้ยังเต็มอยู่เลยจัดการอะไรไม่ได้เลย อืม รับทั้งหมดก็ไม่ได้เอาปล่อยไม่เป็นไรปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวว่างค่อยมาจัดการเสียเวลา อะไรเนี่ย ถ้าเราไปกวาดล้างภูเขามังกรเหรอ กวาดล้างเลยได้ไหม อ่า น่าจะได้นะเนี่ยกวาดล้างได้เลยไหมเนี่ย อ่าเรากวาดล้างไปแล้วนะ อ่าเรียบร้อยแล้วเราจัดการกับเจ้ามังกรไปแล้วเราใช้วิธีกวาดล้างตอนนี้เวลา เวลาที่เหลือหลังจากเราเข้าดันเจียนไปจัดการเจ้ามังกรแล้วเราก็เล่นไปตาม เนื้อเรื่องเหมือนเดิม เล่นไปตามเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับ อ่าไปตามเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องจะให้เราไปทำอะไรอ่ะ Guild Hunter ให้เราเข้าไปด่านเดียว เมื่อกี้เราเข้าหุบเขามังกรไปแล้วแต่บังคับให้เรามาเข้าดันเจี้ยนเลยเนี่ย เราก็อยากจะไปดูการเก็บเก็บเวลอ่ะ เข้าตำหนักมายาสิได้ไหม ได้ลุย นะครับ ตำหนักมายาก็เจอกับแมงป่อง ตอนนี้เป็นแมงแมงป่องน้ำเงินนะครับ อ่าไม่ทันอะไรเลย โหจะแมงป่องอ่อนมากเลย เออหากตัวละครเราไม่ได้อัพอะไรมากมายเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆ ตามเนื้อเรื่องอ้าวจากเจ้ามังกรจาเซียไปเจอใครอีกเนี่ย ในตำหนักมายาเนี่ย อ่า สองทีเดี้ยง โอ้โห ท้าทายต่อไป ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับเกมมันก็จะทำการรอเวลาเราประมาณสักห้า ห้าถึงสิบวิมันก็จะดำเนินการต่อไปโดยอัตโนมัติ เนี่ยประมาณห้าวิสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ไปในไปเองนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราชวนเล่นเล่นเล่นไปหน่อยคุยปวดท้องปวดท้องเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงเราวางเกมไว้บนโต๊ะแล้วก็เข้าห้องน้ำ แค่นั้นเองเกมมันก็จัดการเดินหน้าให้เรา เราไม่ต้องห่วง นะครับ ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่เหมาะกับสายเพลินๆชิลๆเก็บเวลไปเรื่อยๆเพลินๆพัฒนาตัวละครไปแบบสบายๆตามใจฉัน ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครไม่ต้องไปจัดอันดับอะไร ถ้าจะจัดก็จัดอันดับที่มันอ่าล่างๆก็ได้เอาซะหน่อยอ่าแก้เซ็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องไปเน้นว่าจัดอันดับจะต้องเข้าติดอันดับหนึ่งในสิบอะไรไม่ต้องขนาดนั้น นะครับนี่คือตำหนักมายาไวมากเลยอ่าเพื่อให้มันเร็ว ย่นเวลาเข้าไปเราก็ติ๊กเลย โหแต่มีบอสหลายแบบนะเนี่ย มีบอสหลายแบบมากเลย แต่บอสในตำหนักมายาอ่อนอ่อนเลยอะ ไปท้าทายต่อไปเรื่อยๆ นะครับ เอ๊ะเหมือนวนมาไอ้เจ้าแมงป่องตัวเดิมนะเนี่ย แมงป่องน้ำเงินก้ามเขียวเนี่ย ไปเลยน้องหนู จาเซีย แล้วจะให้เราลุยไปกี่รอบเนี่ย อ่าไม่รู้ว่าเกมจะให้เราลุยกี่รอบ ไปได้อีกเหรอเอาไป ตอนนี้ เอ่อ อี เอ็กซ์ พี เราขึ้นมา แปดเก้าเก้าเจ็ด นะ ยังไม่ไปเลยแสดงว่าการ เข้าดันเจี้ยนหรือการตีบอสเนี่ยมันจะไปเน้นในเรื่องของ อ่าพลังลบซะมากกว่านะ เราต้องสังเกตตรงนี้พลังลบตรงเมื่อกี้เนี่ย นะครับพลังลบนะครับแปดสองสองเจ็ดสามหกนะ แปดแสนสอง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหกอยู่ที่ว่าตัวเลขกันจะขึ้นไหมหลังจากที่เราล้มบอสได้แล้ว นะครับล้มไปตัวแล้วตัวเล่า ก็ยังไม่ขึ้นนะพลังลบก็ไม่ขึ้นอ่ะ เออ อ๋อบอสมันเลเวลแค่หนึ่งร้อยสอง มันถึงได้อ่อนเนี่ย พลังลบก็ไม่ขึ้นเวลก็ไม่ขึ้น ก็คงจะไปเน้นเก็บของนะครับ นะเน้นเก็บของแล้วได้รับไอ้นู้นได้รับไอ้นี่ อันนี้อันนี้ร้อยสามเอง หุ่นเชิดเวทมนต์ อ๋อหุ่นเชิดเวทมนต์อาจจะเป็นหุ่นเหล็กนะเนี่ย อ๋อเวลเราสองร้อยหกสองร้อยห้าสิบเจ็ด บอสมันแค่ร้อยร้อยสามมันก็เลยแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปได้ยังเนี่ยออกได้ยังเนี่ยเจ้าแมงมุมม่วง เจ้าแมงมุมม่วงแมงมุมน้ำเจ้าแมงมุมน้ำคิดหรือว่าจะจัดการข้าได้ เวลแค่ร้อยสาม อ่าไม่กี่ไม่กี่ดาบก็เรียบร้อย เอาออกแล้วกัน จะบังคับให้เราเข้าอีกไหม อัปเกรด area รับการ buff อี เอ็กซ์ พี ได้โอ้ ไปปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เอง ผลจากการเข้า dungeon ก็คือ มาปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ทะลวง area พลังลบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับพลังลบตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับแล้วให้เรามา ปั๊ม area ตรงนี้อ้าวลองดู ทะลวงก็ทะลวงกัน ปั๊บขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพลังลบขึ้นแล้วแปดสองสองเป็นแปดสองสามแล้ว ขึ้นมาแล้วแปดสองสาม อ้าวยังแปดสองสามอยู่ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว หมดแล้วนะครับพอจุดแดงหายไปนะก็หมดแล้วนะ อ๋อ การ buff ก็คือตรงนี้มั้งนี่บรินี่นี่เนี่ย buff buff ตรงนี้ที่เป็นจุดๆเนี่ย เพิ่มขึ้นไปแล้วก็ ไอ้เจ้าตัวทะลวง area นี้จบลงเราก็ออกไป นะครับออก ออกแล้ว เราก็ไปดำเนินการตาม quest ให้เราไปไหนอีกโอ้ตายเลย เราจะไปอย่างที่เราไปไม่ได้แล้ว เนี่ย quest ให้ไปเหลืออีกด่านหนึ่ง ด่านศูนย์ระวังภัยเข้าเลย อ่ะถ้างั้นก็เปลี่ยนจากการ ตะลุยเก็บเวล ตาม เนื้อเรื่องนะครับก็มาเข้า dungeon ตามเนื้อเรื่องให้ชมก็แล้วกันในวันนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ นะเพราะเวลาเวลาช่วงเนี้ยเกมเขาจะจัดเป็นเป็นเวลาช่วงกิจกรรมพิเศษ เนี่ยช่วงประมาณสองทุ่ม สองทุ่มขึ้นไปเนี่ย ระหว่างสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ยนะครับ เนี่ยมีการลงดันลงอะไรต่ออะไรจัดการปราบบอสเก็บของจะจะได้ของดีได้อะไรได้ปั๊มพลังอะไรเยอะๆก็ในช่วงนี้แหละ เพราะเป็นช่วงหัวค่ำที่ทุกคนพักผ่อนอยู่กับบ้านก็ ก็อาจจะมีส่วนการให้ผู้คนมาเล่นเกมตรงช่วงเวลานี้เยอะ ก็จะมีกิจกรรมในเกมเยอะหน่อย ตอนนี้อะไรเนี่ยกระดูกเดินได้นะครับ จัดการกับกระดูกเดินได้เลเวลสองร้อยสามสิบ ของเราเลเวลสองร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เวลยังไม่ขึ้นนะเหมือนเดิมนะ แปดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับแต่พลังลบพลังลบเมื่อกี้นี้ พลังลบเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาเป็น จากแปดสองสองมาเป็นแปดสองสามเศษนิดๆก็โอเคอยู่นะครับ แต่น่าจะไปได้อุปกรณ์ส่วนอื่น นะอุปกรณ์ในการพัฒนาตัวละครเพราะว่าเกมนี้มีจุดที่พัฒนาตัวละครเยอะมากมาย ขอบอกเลยว่ามันเยอะมาก เยอะมากใกล้เคียงกับกับชีวิตจริงเข้าไปทุกทีละ โอ้ต่อไปน่ากลัวก็จะมี มีอัพสารพัดเลยอัพมืออัพแขน อัพอะโหยิบย่อย เยอะมาก แต่ตอนนี้มีแค่มีแค่ มีแค่เท้าพลังเท้า ฝีเท้าอย่างเดียว แล้วก็มีสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยง นะแล้วก็มีระบบรูนเข้ามานะระบบรูนเข้ามาเหมือนกับระบบควบคุมเรื่องจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้ ตอนนี้มาเจอกับจอมาร ซากกระดูก เลเวลสองร้อยสามสิบ เลเวลสองร้อยสามสิบตอนนี้เหลืออีกห้าสิบเจ็ดหลอด เหลืออีกห้าสิบเจ็ดหลอด จะสำเร็จไหมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ แต่พอพลังของจาเซียเราตอนนี้ เธอไม่ธรรมดาขึ้นมาสองร้อยห้าสิบเจ็ดแล้ว นะครับกำลังจ่อสองร้อยห้าสิบแปดอยู่ล้อมล่อเพียงแต่ว่า ยังไม่ได้ไปอัพส่วนอื่นๆเพิ่มเติม นะพวกระบบรูนระบบอาวุธอะไรยังไม่ได้อัพทั้งนั้นเลย มีตีบวกไปบ้างนิดหน่อย นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูเป็นเรื่องเป็นราว นะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ ช่วงแรกๆก็จะอยู่ที่เก็บเวลเก็บเวลกับเพิ่มพลังลบเป็นหลักนะครับ เอ้า เฮ้ยเราประมาทเจ้ากระดูกเราพ่ายแพ้ อาจิ้วอ่าคราวหน้าต้องแก้ตัวแล้วแบบนี้ นะครับคราวหน้าต้องแก้ตัวโอเคครับเราออกมาอยู่ที่ ฉากแผนที่ทีนี้ เราเรามาดูที่ว่าเราจะเก็บเวลแล้ว นี่นะครับเราเก็บเวลแล้ว โดยการตีมอนที่ชายทะเล อันนี้ก็เป็นกระดูกอะไรเนี่ย กระดูกกิ้งก่า นะครับ กระดูกกิ้งก่าเวลสองร้อยห้าสิบ เลเวลสองร้อยห้าสิบ สังเกตนะครับ อ่า ตอนนี้เก้าสิบขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเห็นไหม ไวมากเลย เนี่ยถ้าเกิดเราเราตีตี monster นะครับ ปล่อยให้ตี monster ไปเนี่ย เร็วมากเลยเนี่ยสังเกตนะ เห็นไหมครับ นี่คือตัวเลขของ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้นะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับตรงนี้ เนี่ยสัมพันธ์กันมากเลยนะ มันจะขึ้นตลอดเวลาครับ จะขึ้นตลอดเวลา แล้วก็ตัวเลข อี เอ็กซ์ พี เราก็จะขึ้นขึ้นเนี่ย อยู่นะ อีกสักครู่ ตัวนี้เก้าสิบกว่าแล้ว เนี่ยฮะ มันจะขึ้นเลยหก เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ เนี่ยไปแปดสิบกว่าแล้ว แปดสิบสี่ แปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ด เนี่ยจุดเก้าสิบเอ็ด ข้างหลังจุดเก้าสิบแปด อ่า แล้วก็ไป เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม จุดหนึ่งสาม เนี่ยฮะ จะขึ้นไวมากเลย จะขึ้นไวมากเลยเนี่ย เนี่ยสังเกตไว้ดี เพราะฉะนั้นใครที่เล่นใหม่ๆนะครับ ที่เล่นใหม่ๆไปพร้อมๆกันกับเราเนี่ย ถ้าจะให้เวลขึ้นเยอะๆนะ ปั๊มตรงนี้เลย ปั๊มตรงนี้เลยครับ ปล่อยให้ ให้เกมเนี่ย เอ่อ เล่นไปตามเนื้อเรื่องนะครับ เล่นทำ quest ไปตามเนื้อเรื่อง แล้วก็ เอ่อ ถ้าบางช่วงเราก็สลับมาตี monster นะครับ ตรงจุดไหนก็ได้ แต่บางที quest เนื้อเรื่องที่มันพาไปนะ มันก็จะพาเรามาตีมอนนี่แหละ พาเราไปตีมอน นะ ตรงจุดตามเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องมันจะเดินหน้าไปเรื่อย เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นไปอีกสักอีกสักเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเดิน quest ไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆเนี่ย มันจะไปตีมอนที่อื่นแหละ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ละ นะจุดที่ในแผนที่ที่ตีมอนก็จะเปลี่ยนไป นี่ครับ เนี่ยคือเวลาแค่ไม่กี่นาทีเนี่ย ขึ้นไปเก้าสิบสองแล้ว แต่นี่ยังถือว่า เริ่มช้าลงแล้วนะ เมื่อเวลประมาณร้อยกว่าๆเนี่ย เวลประมาณร้อยเศษๆเนี่ย ยังไม่ถึงสองร้อยเนี่ย โอ้โห ไวมากเลย ขึ้นฟึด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  โอ้โห ยัง ยังกับ ยังกับตัวเลขเวลาไปเติมน้ำมันรถเลย ยังกับเคาน์เตอร์นั่นเลย เคาน์เตอร์เติมน้ำมันน่ะ <laughs> ขึ้นไวมากเลยครับ ถ้าเราดูนะครับ นี่คือจุดหนึ่งของการ ปั๊มเวลนะ แล้วก็ ส่วนปั๊มพลังลบข้างบนนะก็จะเป็นเรื่องของไปตีบอส นะไปตีบอสโลกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราพาไปตีแล้วสองรอบแล้ว ครับบอสโลกตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไป เรื่อยไปถึงสองร้อยสามสิบสาม นะจากบอสโลกก็พอเลเวลเราขึ้นมาถึงสองร้อยห้าสิบ พลังลบเราอยู่ที่เกินเอ่อเกินเจ็ดแสนไปแล้ว ก็ไปตีที่ บอสโลก ขั้นที่หนึ่งได้เลยบอสโลกชั้นที่หนึ่ง ซึ่งมันก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมแต่ก็จะได้ของที่ดีกว่าแล้วก็ได้พลังรบ ที่สูงกว่า นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว เวลาจะเกินนะครับเดี๋ยวเวลาจะเกินนานเกินไปก็ไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ นะครับคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นตรงจุดไหนที่น่าสนใจก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วก็เล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆหนูๆน้องๆทุกๆคนนะครับมีความสุขสนุกสนานตอนนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วนะหนูๆน้องๆหนึ่งกรกฎาคมโรงเรียนเปิดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะ มาเรียนล่วงหน้า เตรียมความพร้อมไว้รอรับการเปิดเทอม โดยการเรียนจากที่บ้านเรียนจากคอมเรียนจากแท็บเล็ตเรียนจากมือถือก็พอได้แต่มือถืออาจจะเล็กหน่อย นะถ้าแท็บเล็ตก็โอเค ตอนนี้แท็บเล็ตขายดีนะขาดตลาดเพราะเพราะว่า New Normal เนี่ยการเรียนการสอนในยุคหน้าเนี่ยหลังโควิดเนี่ยคงจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ทุกๆคนทุกๆท่านครับสวัสดีครับ